กล้วยไข่กินได้วันละกี่ ลูก เคยสงสัยไหมว่ากล้วยไข่แสนอร่อยที่คุณกินอยู่ทุกวันมีประโยชน์อะไรบ้าง กล้วยไข่อุดมด้วยโพแทสเซียมวิตามินบีและไฟเบอร์ช่วยบำรุงหัวใจเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารให้คุณเติมพลังได้แบบมีสุขภาพที่ดี แม้กล้วยไข่จะดีต่อสุขภาพ แต่การกินเกินความจำเป็นอาจเพิ่มปริมาณน้ำตาล และแคลอรี่ในร่างกายได้ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าควรกินกล้วยไข่ไม่เกิน 2-3 ลูกต่อวัน เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารในปริมาณที่เหมาะสม อยากกินกล้วยไข่ทุกวัน แต่ไม่รู้จะจัดสรรอย่างไร ลองกินคู่กับโยเกิร์ตในมื้อเช้า หรือสลับกับผลไม้อื่นในแต่ละวันคุณยังสามารถใช้กล้วยไข่มาทำสมูทตี้ หรือนำไปแช่แข็งเป็นขนมหวานเพิ่มความสดชื่นได้อีกด้วย ให้กล้วยไข่เป็นตัวช่วยสร้างสมดุลให้สุขภาพของคุณ อย่ารอช้าลองปรับวิธีการกินให้พอดี และเพิ่มเคล็ดลับเหล่านี้ในชีวิตประจำวันแชร์ข้อมูลนี้กับเพื่อนและครอบครัว เพื่อสุขภาพที่ดีไปพร้อมกัน